สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่เพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆรวมถึงศิลปวัฒนธรรมประเพณีและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online จะนำเสนอต่อคุณผู้ชมส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 46 แห่งในจังหวัดกระบี่ซึ่งมีกำหนดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11-15 ตุลาคม 2564 บรรยากาศการรับสมัครวันแรกเป็นไปอย่างคึกคักพบว่ามีผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเดินทางมาลงสมัครตั้งแต่ช่วงเช้าโดยมีผู้สนับสนุนเดินทางมาร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากโดยมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 บริเวณทางเข้าก่อนขึ้นไปยื่นใบสมัครเช่นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ได้มีผู้สมัครนายกอบต.นำสมาชิกมาสมัครตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเปิดทำการในช่วงเวลา 8:30 น.โดยผู้ลงสมัครนายกอบต.คนแรกได้แก่นายจำเริญนวลวิจิตรอดีตประธานสภาอบต.ทับปริกและเดินทางมาลงสมัครเป็นคนแรกพร้อมสมาชิกครบทุกเขตตามด้วยดาบตำรวจสุรศักดิ์เกิดสุขน้องชายกำนันตำบลทับปริกนำลูกทีมมาสมัครครบทุกเขตเช่นกันขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่บรรยากาศคึกคักไม่แพ้กันมีอดีตนายกอบต.2 สมัยที่ผ่านมาและเดินทางมาลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบต.นอกจากนี้ยังมีผู้สมัครอิสระเดินทางมาสมัครกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ได้มีนายสมชายเหล่าสกุลอดีตนายกเดินทางมาสมัครตำแหน่งนายกอบต.อีกสมัยโดยมีผู้สมัครนายกที่ลงแข่งขันในครั้งนี้คือนายไพโรจน์ดินแดงที่เคยลงสมัครชิงตำแหน่งนายกเมื่อสมัยที่ผ่านมาเดินทางมาลงสมัครเช่นกันโดยมีกองเชียร์เดินทางมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากหลังรับสมัครก็นำรถแห่ออกหาเสียงตามหมู่บ้านทันทีเพื่อขอคะแนนเสียงจากประชาชนในพื้นที่ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวันแรกจำนวน 71 แห่งใน 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นไปด้วยความคึกคักโดยเฉพาะที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นายสายันกมลมูลอดีตนายกอบต.โคกสมบูรณ์แชมป์เก่านำทีมกลุ่มรักบ้านเกิดโคกสมบูรณ์เดินทางมาลงทะเบียนก่อนเวลาไล่เลี่ยกันกับว่าที่ผู้สมัครนายกอบต.โคกสมบูรณ์อีก2รายโดยนายวิโรจน์สมบัติมนลงเวลาเป็นคนแรกตามด้วยนายสุวรรณระวิชัยก่อนที่นายสายันกมลมูลลงเวลาเป็นคนสุดท้ายซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องใช้การจับสลากหมายเลขผลปรากฏว่านายวิโรจน์สมบัติมนได้หมายเลข1นายสุวรรณระวิชัยได้หมายเลข2และนายสายันกมลมูลได้หมายเลข3จากนั้นนายสายันกมลมูลพร้อมทีมงานว่าที่ผู้สมัครได้นำดอกไม้ธูปเทียนเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสมบูรณ์และหลวงปู่บุญธรรมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำตำบลโคกสมบูรณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและเอาฤกษ์เอาชัยวันสมัครเลือกตั้งพร้อมมั่นใจในผลงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประชาชนชาวตำบลโคกสมบูรณ์จะไว้วางใจและให้โอกาสกลับมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสมบูรณ์อีกครั้งขณะที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลนาคล้ายอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์บรรยากาศการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคึกคักไม่แพ้กันโดยเฉพาะนายพิรมอุทรักษ์อดีตนายกอบต.นาคล้ายแชมป์เก่านำทีมว่าที่ผู้สมัครสมาชิกอบต.นาคล้ายซึ่งส่วนใหญ่เป็นอดีตสมาชิกเก่าสมัยที่ผ่านมาเดินทางมาสมัครกันตั้งแต่ช่วงเช้าท่ามกลางบรรยากาศกองเชียร์และประชาชนที่เดินทางมามอบดอกไม้ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีนายบุญพาบุญแสนซึ่งเป็นอดีตกำนันพร้อมทีมงานได้เดินทางมาสมัครด้วยเช่นกันโดยทั้งสองคนได้เดินทางมาลงทะเบียนก่อนเวลาเจ้าหน้าที่จึงต้องให้จับสลากหมายเลขผลปรากฏว่านายบุญพาได้หมายเลข1ส่วนนายพิรมแชมป์เก่าได้หมายเลข2ทางนี้นายพิรมอุทรักษ์อดีตนายกอบต.นาคล้ายยังเชื่อมั่นในผลงานตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาซึ่งเป็นรูปธรรมในด้านต่างๆและมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนชาวตำบลนาคล้ายจะให้ความไว้วางใจกลับเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาคล้ายเช่นเดิม ที่ศาลาหมู่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร นายวิทยาสุวรรณสิทธิ์ ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ร่วมกับนายสมศักดิ์ชุมพล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นางวิไลลักษณ์เฟื่องศิลา คุณจรินทร์ดนัยวิเชียร และคณะกรรมการหมู่บ้านหมู่ที่ 8 เจ้าหน้าที่ตำรวจ นายแพทย์สาธารณสุขอำเภอเมือง ลงมาที่ตรวจสอบและรับตัวผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 7 คน ไปรักษาตัวที่ศูนย์ Community Isolation นายสมศักดิ์ชุมพลกล่าวว่าได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลปากน้ำ ผู้ป่วยเป็นแรงงานต่างด้าวของโรงงานน้ำแข็ง ซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยัน ผลตรวจ ATK มีผลเป็นบวก และทางโรงพยาบาลมีหนังสือออกให้ไปรักษาตัวที่ศูนย์ Community Isolation หมู่ที่ 8 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร แต่ผู้ป่วยยังไม่ได้รับการรักษาดังกล่าว จึงลงมาที่เจรจาให้แรงงานทั้ง 7 คนยอมไปเข้าศูนย์เพื่อรับการรักษาตัวในวันนี้ นายวิทยาสุวรรณสิทธิ์กล่าวว่าตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้มีการติดตามในพื้นที่มาโดยตลอดและขณะนี้พื้นที่มีความเสี่ยงสูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองตำบลปากน้ำเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงจึงได้เร่งดำเนินการแก้ไขโดยทันทีซึ่งก่อนหน้านี้ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคส่วนหน้าซึ่งตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรในวันนี้ได้รับการประสานจากนายสมศักดิ์ชุมพลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพรว่ามีแรงงานต่างด้าวตรวจ ATK แล้วผลเป็นบวกและยังไม่เข้ารับการรักษาจึงได้นำกำลังพร้อมกับสาธารณสุขตำรวจผู้ใหญ่บ้านและชุดปฏิบัติการของอำเภอเมืองชุมพรลงพื้นที่พบกับผู้ประกอบการและต้องนำตัวแรงงานเข้าไปรักษาตัวที่ศูนย์ Community Isolation ตามกฎหมายพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี 2558 ต่อไป ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนถ่ายคลิปโพสต์เฟซบุ๊กพ่อขุดดินบนถนนที่เข้าหมู่บ้าน 15 ครัวเรือน ลูกสาวโรยเม็ดอัลมอนด์ประชดหน่วยงานที่รับผิดชอบจากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์คลิปบนถนนทางเข้าบ้านเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนโลกพระจันทร์โดยมีสามีนำจอบมาขุดที่ถนนเพื่อไม่ให้ที่ดินสูงติดใต้ท้องรถเปรียบเสมือนกับกำลังพรวนดินปลูกผักโดยมีลูกสาวนำเมล็ดแอลมอนด์ที่เป็นขนมมาโรยบนถนนที่พ่อขุดดินไว้เพื่อเป็นการปลูกประชดหน่วยงานที่รับผิดชอบผู้สื่อข่าวจึงเดินทางลงพื้นที่ประสานกับผู้โพสต์เฟซบุ๊กอยู่ที่ถนนคันคลองชลประทานหมู่ที่ 5 ตำบลดอนยอ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พบนางหัสยาตันสกุลอายุ 40 ปี ผู้โพสต์เฟซบุ๊กนายเอกชาติเกิดพ่วงสามีเป็นคนขุดดินบนถนนโลกพระจันทร์ให้ลูกสาวเด็กหญิงอันดาเกิดพ่วงเป็นคนโรยเม็ดอัลมอนด์บนถนนที่เป็นถนนโลกพระจันทร์และเดินแฟชั่นในร่องน้ำเพื่อเป็นการประชดหน่วยงานที่รับผิดชอบจากการให้สัมภาษณ์ของนายเอกชัยเกิดพ่วงผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นคนขุดดินบนโลกพระจันทร์เล่าว่าถนนเส้นนี้มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรเป็นทางเข้าบ้าน 15 ครัวเรือนเมื่อฝนตกลงมาถนนก็จะเละเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำขังทำให้รถยนต์ที่ขับเข้าไปมาลื่นไถลเกือบตกคลองอยู่เป็นประจำจึงอยากฝากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาช่วยทำถนนให้ดีกว่านี้
เพราะว่าร่องมันน่าปลูกเพราะว่าถนนมันเละแล้วเราก็ขุดแต่ลูกก็ปลูก
อืม อืม
มันเหมือนทำแปลงเกษตรนะครับ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เราก็เหมือนทำประชดหน่วยงาน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเคยขอความช่วยเหลือไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีหน่วยงานเข้ามารับผิดชอบอย่างจริงจัง
อืม อืมแล้วอย่างนี้เราจะฝากอะไรถึงหน่วยงานไหมครับ
ขอฝากหน่อยครับว่าการเข้าออกอ่ะมันเละมากมีบ้านผู้ คนอยู่อาศัยและที่ทำกิน มันเละจนไม่สามารถออกไปด้านนอกได้ครับผม
ทั้งหมดมีกี่หมู่บ้าน มีกี่ครัวเรือน
ประมาณที่เนี่ย ตามบ้านนะมีสองหลังแต่ว่าที่ทำกินประมาณ15ครัวเรือนครับผม
อืมแล้วถนนเส้นเนี้ยพังมานานหรือยังครับ
อืม
พังมานานแล้วครับผมแต่ว่าหนักๆคือปีนี้หนักที่สุด
อืม
ครับผม
โอเค อันนี้หนัก อันนี้หนัก
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้ก็คือลำบากอ่ะ มีมาช่วยเหลือจริง แต่ก็ช่วยเหลือไม่เต็มที่อะค่ะ เพราะว่าสงสารรถเหลือเกิน เพราะว่าบ้านก็ต้องสัญจรกันไปมาหลายคนนะคะตรงนี้ก็ขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ
จะไปสวนไปบ่อไปนาอะไรก็ไปไม่ได้เลยลำบากมากเลยทุรนทุราย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้ากฐินให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตามที่ขอพระราชทานเพื่อนำถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดอุดมธานีพระอารามหลวงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 โดยพระครูปริยัติโพธิสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดอุดมธานีพระอารามหลวงได้จัดให้มีการประชุมเตรียมความพร้อมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปี 2564 โดยมีนายอาทรนุ่นสังเลขานุการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายกสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกและไวยาวัจกรเข้าร่วมประชุมโดยการจัดงานจะต้องเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและประกาศคำสั่งของทางจังหวัดอย่างเคร่งครัดเนื่องจากทางจังหวัดนครนายกเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้ว 2 เข็มหรืออย่างน้อย 1 เข็มในวัคซีนแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 14 วันต้องแสดงเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนก่อนเข้าร่วมพิธีและต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยเทคนิค RT-PCR หรือ Antigen Test Kit พร้อมใบรับรองแพทย์ภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 วันส่วนด้านพิธีในพระอุโบสถผู้ร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีในพระอุโบสถจำนวนพระสงฆ์ในพิธีไม่เกิน 10 รูปจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีในพระอุโบสถไม่เกิน 25 คนทั้งนี้ให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลโดยให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศรับว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายวันแรกเมื่อตั้งแต่เวลา 8:30 น.มีว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายมากันตั้งแต่เช้า อย่างเช่นนายสมศักดิ์จันทร์ศรีอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายทีมกลุ่มรวมพลังและนายยอดผู้เฉลิมตระกูลอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายทีมกลุ่มพัฒนาท้องถิ่น และมีว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายทั้ง2ทีม โดยมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำให้ความรู้แก่ว่าที่ผู้สมัครบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยให้ว่าที่ผู้สมัครนายกจัดลำดับหมายเลข นายสมศักดิ์จันศรีได้หมายเลข2 นายยอดผู้เฉลิมตระกูลได้หมายเลข1ในการสมัครว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายแต่ละทีมสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อย องค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายมีผู้ใช้สิทธิ์ 4,900 คน มีหมู่บ้านทั้งหมด 10 หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่ที่ 1-8 ตำบลคลองควาย และหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 10 ตำบลคลองเตย ในวันนี้และในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ขอเรียนเชิญประชาชนตำบลคลองควายทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกัน เริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ที่ห้องประชุมป่าสักศาลากลางจังหวัดสระบุรี นายสมภพ สาบิตาสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมส่วนราชการที่เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจากจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัด ปีงบประมาณ 2565 ร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ที่มีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นประธานจากห้องประชุมราชสีห์ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ การประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัดในครั้งนี้ เป็นการชี้แจงการดำเนินโครงการในระดับจังหวัดในปีงบประมาณ 2565 รวมทั้งการสรุปผลการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ที่ผ่านมา โดยโครงการดังกล่าวเป็นการมุ่งเพิ่มทักษะด้านอาชีพให้กับเด็กนักเรียน ครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องจากฐานข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการที่ผ่านมาในแต่ละปีจะมีเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับนับแสนคนทั่วประเทศ โดยนักเรียนเหล่านี้ได้เข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือเป็นจำนวนมาก ดังนั้นหากมีการบูรณาการให้ความช่วยเหลือเพิ่มทักษะด้านอาชีพให้แก่นักเรียนกลุ่มดังกล่าวหลังจบการศึกษาภาคบังคับแล้วจะช่วยให้กลุ่มนักเรียนดังกล่าวเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมืออาจจะทำให้มีรายได้ค่าจ้างที่สูงขึ้นสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมได้เป็นรูปธรรม ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกันครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ